น่ะคนนี้ก็ชอบบอก วิใครมารู้วะ อุ้ยรับประทันโอ้ยเยอะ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 อุ้ยได้แล้ว
ขอบคุณนะ
First blood.
นี่ไงจะแพ้แล้วไงเนี่ยไม่ดีใจเหรอ
Double kill.
อ้าว
เยี่ยมเลย
อุ้ยสามสิบ <laughs> คิวนึง
ขอบคุณนะ
เอาก็มันลุกมาแลนละเดซ่า ไม่รู้ดิ คนตึงเนาะ เออนั่นดี งอนแล้วนี่ นี่นี่มันอยู่ตรงนี้นี่ อุ้ย ชายมันจะไปรู้อะไร
First blood. Double kill.
เอาเอา
Triple kill.
เออ แม่นี้ตายเลย
Double kill.
ไม่ได้หมุนดู ดูแค่ข้างหน้า
เยี่ยมเลย
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
อย่างเยอะ
ไปตรงนั้น
อุ้ยจะดาวแล้วนั่น
ขอของหน่อย
อุ้ยจะดาวแล้วเนี่ย
First blood. Double kill.
นี่ไง
ขอโทษ
กำลังจะแพ้ไง
ขอของหน่อย
โอ้ยเล่นปืนอะไรดีวะเนี่ย
ขอบคุณนะ
อืมเรามาเรียนที่เวียดนาม ไม่รู้ดิ ไม่เลยเราจะตายแล้วพูดที่อะไรนักหนา พูดไม่รู้เรื่องนี่ อ้าวผมมีไอวอลใต้โลดบัดนี้ เรียบร้อย
ขอบคุณนะ คิวคูลดาวน์อยู่
First blood.
เรา เอา เนี่ยตึงพอยัง
ขอบคุณนะ
ไอเรายังไม่ได้วิ่งเลย
Triple kill.
ไหนนะ กูไม่ตาย มันจะตายเป็นเรานี่ ไม่ไหวแล้ว เอายังตามมาอยู่นั่นแหละ
ขอบคุณนะ
โอ้ย
First blood.
ไม่อิ่มมากตอนนี้ กินชาบูมา ตอนนี้ตอนนี้กลับลาวแล้ว
Double kill.
อีกเทอมไงอีกสองอาทิตย์กลับ รู้เรื่อง โอ้ยไม่รู้เรื่อง เหนือคุก
ไปตรงนั้น
เหนือคุกจังอันนี้ เรา แล้วแต่ตามใจเลยเกมไปเกมมันเนาะ น้อง เฮ้ยมีเหลนแล้วด้วย บอกไม่เข้าละ
First blood. Double kill.
เนาะ
คิวคูลดาวน์อยู่
เป็นไอเนี่ยตลอด ตกค้าง อุ้ยมันไม่ตายเราตายแทนมันโอ้โหอะไรวะเนี่ย
Triple kill.
แปดร้อย อยากให้
อืม อืม ไม่ ไม่อยากเล่น